สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวการเมืองวันนี้นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้มีข้อมูลที่ขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงเลย
ใช่ค่ะ คือมันเหมือนมีเรื่องเล่าอยู่สองเรื่องที่เกิดขึ้นพร้อม ๆ กัน แต่ว่าเนื้อหาเนี่ยไปคนละทางเลยนะคะ
ครับ ทางหนึ่งคือสิ่งที่รัฐบาลกัมพูชาพยายามนำเสนอผ่านสื่อของเขา อีกทางก็คือสิ่งที่ครอบครัวทหารคุยกันในโลกออนไลน์ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันครับว่า ความจริงที่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ และสำหรับผู้ชมที่เพิ่งเข้ามา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการวิเคราะห์ข่าวสารสำคัญสำคัญแบบนี้ เอานะครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพที่มันต่างกันสุดขั้วนี่ก่อนเลย ระหว่างภาพจากสื่อกระแสหลักกับภาพจากโลกออนไลน์ มันเป็นยังไงครับ
โอ้โห ต้องใช้คำว่าขาวกับดำเลยค่ะ ในขณะที่สื่อหลักในพนมเปญนะคะ เขากำลังเสนอภาพพิธีต้อนรับทหาร สิบแปด นายกลับบ้านอย่างวีรบุรุษเลย
มีการเฉลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่
ใช่ค่ะ แต่พอเราเข้าไปดูในโลกออนไลน์ โดยเฉพาะกลุ่มปิดใน Facebook หรือใน Telegram เนี่ย บรรยากาศมันตรงกันข้ามเลย ในนั้นเต็มไปด้วยโพสต์ตามหาลูกหลานค่ะ เป็นลูกทหารหนุ่มๆ ที่ครอบครัวถามว่าใครเห็นบ้าง ติดต่อไม่ได้เลยหลังการปะทะหนักช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ธันวาที่ผ่านมา
เหมือนเป็นโลกคู่ขนานเลยนะครับ ฝั่งหนึ่งฉลอง อีกฝั่งกำลังเศร้า แล้วจุดที่มันกลายเป็นประเด็นใหญ่ของสงครามข่าวสารเนี่ย คือเรื่องภาพถ่ายที่บอกว่าเป็นภาพ เอ ไอ ใช่ไหมครับ
จุดนี้คือไคลแม็กซ์เลยค่ะ เรื่องมันเริ่มจากนักเคลื่อนไหวชาวกัมพูชาคนหนึ่งชื่อพันพนา เขาเป็นคนเอาภาพชุดหนึ่งออกมาเผยแพร่ เป็นภาพร่างทหารกัมพูชาจำนวนมากเลยค่ะ ที่เสียชีวิตอยู่แถวชายแดน
ซึ่งพอภาพนี้ออกมาแน่นอนว่าฝั่งรัฐบาลต้องรีบออกมาจัดการทันที
ถูกต้องค่ะ แล้ววิธีการตอบโต้ของเขานี่แหละค่ะที่น่าสนใจมาก
คือเขาไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่มีคนตาย
ใช่ค่ะ เขาไม่ได้ปฏิเสธ แต่เขาเลือกที่จะบอกว่าภาพเหล่านั้นเป็นของปลอม
อ๋อ
ค่ะ หน่วยงานความมั่นคงกับสื่อของรัฐอย่าง Fresh News เนี่ยออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า ภาพทั้งหมดเป็นภาพที่สร้างจาก เอ ไอ
อ้างว่ามีเป้าหมายเพื่อบ่อนทำลายกองทัพ
ประมาณนั้นเลยค่ะ บอกว่าเพื่อทำลายขวัญกำลังใจทหารทำลายบรรยากาศปีใหม่ แต่ว่าคำอธิบายนี้แทนที่จะทำให้เรื่องเงียบลง
กลับยิ่งราดน้ำมันเข้ากองไฟเข้าไปอีก
ใช่เลยค่ะ เพราะมันตอบคำถามของครอบครัวที่ลูกหลานเขาหายไปไม่ได้
ครับ เพราะคำถามที่สำคัญที่สุด มันไม่ได้มาจากนักการเมือง แต่มาจากคนธรรมดาธรรมดา
ถูกต้องค่ะ ครอบครัวทหารเขาถามกลับไปง่ายๆแต่เจ็บปวดมากนะคะว่า ถ้าภาพนั้นเป็น เอ ไอ จริง แล้วทำไมลูกชายฉันถึงเงียบหายไปพร้อมกับเพื่อนทั้งกองร้อย
โอ้โห เป็นคำถามที่ตอบยากมากเลยนะครับ
มันบีบหัวใจมากค่ะ แล้วมันก็ชี้ให้เห็นเลยว่าคำอธิบายที่ดูทันสมัยโดยอ้างเทคโนโลยีเนี่ย มันกลวงแค่ไหนเมื่อเจอกับความจริงอย่างการสูญเสีย
การใช้คำว่า เอ ไอ มาเป็นเกราะกำบังเนี่ย มันสะท้อนความเปราะบางของเรื่องเล่าที่เขาสร้างขึ้นมาเหมือนกันนะครับ แล้วกลุ่มลับใน Telegram ที่ชื่อ The Meng สองพันยี่สิบห้า ล่ะครับ เข้ามามีบทบาทตรงนี้ยังไง
กลุ่มนี้กลายเป็นเหมือนศูนย์กลางของความจริงภาคประชาชนไปเลยค่ะ พอสื่อหลักถูกปิดกั้นด้วยโฆษณาชวนเชื่อ
คนก็ต้องสร้างพื้นที่ของตัวเองขึ้นมา
ใช่ค่ะ กลุ่มนี้ที่ก่อตั้งโดยพันพนาคนเดิมเนี่ย กลายเป็นเหมือนกระดานข่าวให้ครอบครัวส่งข้อมูลทหารที่สูญหายเข้ามา ทั้งชื่อ รูปถ่าย หน่วยที่สังกัด
เพื่อเอาไปตรวจสอบกับภาพที่หลุดออกมาจากแนวหน้า
ค่ะ แล้วผลที่ออกมาก็คือ น่าตกใจมาก มีการยืนยันตัวตนได้หลายสิบรายเลยว่าตรงกับภาพผู้เสียชีวิต
ส่วนใหญ่เป็นทหารเกณฑ์อายุน้อยๆ ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งน่าสลดใจมาก แล้วมันก็มีประโยคนึงที่คนในกลุ่มพูดกันเพื่อตอบโต้รัฐบาลนะคะ
ครับ
ประโยคนั้นคือ เอ ไอ สร้างภาพได้ แต่สร้างน้ำตาของแม่ที่เสียลูกไม่ได้
เป็นคำพูดที่ทรงพลังมาก สรุปทุกอย่างได้เลยว่า เทคโนโลยีมันลบล้างความเจ็บปวดของมนุษย์ไม่ได้จริง
และน้ำตาหยดนั้นล่ะค่ะ ที่กำลังกัดเซาะความน่าเชื่อถือของรัฐบาลลงไปเรื่อยๆ
ๆ ครับ ทีนี้พอเราข้ามมาดูข้อมูลจากฝั่งไทยบ้าง มีอะไรที่พอจะมาสนับสนุนข่าวลือที่เกิดขึ้นฝั่งกัมพูชาได้บ้างไหมครับ
มีค่ะ แล้วก็เป็นข้อมูลที่ค่อนข้างเอ่อน่าขนลุกเหมือนกัน
เหรอครับ ยังไงครับ
เป็นรายงานจากชาวบ้านแล้วก็อาสากู้ภัยแถบชายแดนจันทบุรีกับตราดค่ะ เขาให้ข้อมูลตรงกันว่า หลังจากเสียงปืนสงบไปไม่นานเนี่ย มีคนเห็นฝูงแร้งกับอีกาเยอะผิดปกติ บินวนอยู่เหนือป่าลึกที่เป็นจุดปะทะ
แค่ฟังภาพตามก็น่ากลัวแล้วนะครับ
ที่ชัดกว่านั้นคือเรื่องกลิ่นค่ะ มีรายงานเรื่องกลิ่นเหม็นเน่าที่โชยออกมาจากพื้นที่นั้น รุนแรงจนชาวบ้านที่อยู่ไกลออกไปหลายกิโลยังได้กลิ่น
ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นก็ยังเข้าไปเก็บกู้ไม่ได้
ยังเลยค่ะ เป็นพื้นที่อันตรายอยู่
แล้วภาพนี้มันไปเชื่อมโยงกับเรื่องเล่าฝั่งกัมพูชายังไงครับ
มันไปตรงกับข่าวลือใน ติ๊กต็อก ฝั่งกัมพูชาพอดีเลยค่ะ ที่เขาพูดกันว่าอาจจะมีความพยายามจงใจปล่อยให้ศพทหารบางส่วนถูกทิ้งไว้ในป่า
เพื่อเพื่อคุมตัวเลขผู้เสียชีวิตเหรอครับ
เพื่อไม่ให้ตัวเลขผู้เสียชีวิตอย่างเป็นทางการมันสูงเกินไปจนน่าตกใจ เพราะถ้าตัวเลขมันสูงเนี่ย มันจะกลายเป็นระเบิดเวลาทางการเมืองทันที
เป็นความคิดที่โหดร้ายมากนะครับ ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่คือยอมสละแม้กระทั่งเกียรติของทหารที่ตายไป เพื่อรักษาอำนาจทางการเมืองของตัวเอง
เป็นการเลือกจัดการกับตัวเลขมากกว่าความจริงค่ะ ซึ่งอันตรายมาก
โอเคครับพอเห็นภาพสงครามข่าวสารแล้ว ทีนี้เรามาดูผลกระทบทางการเมืองกันบ้าง สถานการณ์ทั้งหมดนี้มันส่งผลต่ออำนาจของตระกูลฮุนอย่างไรบ้างครับ
ต้องบอกว่านี่คือภาวะที่เปราะบางที่สุดครั้งหนึ่งของรัฐบาลฮุนเซนเลยค่ะ มันมีแรงกระเพื่อมสำคัญสองลูกซัดเข้ามาพร้อมกัน
ครับ ลูกแรกคืออะไรครับ
ลูกแรกคือตอนนี้ประชาชนกัมพูชาส่วนใหญ่เริ่มรับรู้แล้วว่าการรบครั้งนี้กองทัพกัมพูชาพ่ายแพ้ต่อกองทัพไทย
ซึ่งการรับรู้ว่าแพ้มันกัดกร่อนความเชื่อมั่นในตัวผู้นำโดยตรงเลย
แน่นอนค่ะ แล้วมันก็มาเจอลูกที่สองซ้ำเข้าไปอีก คือประชาชนรับรู้ว่าพื้นที่บางส่วนที่รัฐบาลเคยอ้างกรรมสิทธิ์มาตลอดเนี่ย ตอนนี้ถูกทหารไทยยึดไปเกือบหมดแล้ว
โอ้โห เสียทั้งหน้า เสียทั้งดินแดนในความรู้สึกของประชาชน
ใช่ค่ะ แหล่งข่าวบอกว่าตอนนี้ที่ทหารเขมรดูแลอยู่จริง ๆ เหลือแค่ไม่กี่จุด อย่างเนิน เจ็ดสี่ห้า กับพื้นที่บางส่วนทางตะวันตกของปราสาทพระวิหารเท่านั้น
สถานการณ์แบบนี้ย่อมเปิดช่องให้ฝ่ายตรงข้ามเคลื่อนไหวแน่นอน มีข้อมูลเรื่องนี้บ้างไหมครับ
มีทันทีเลยค่ะ เหมือนเขารอจังหวะนี้อยู่แล้ว มีรายงานว่าตัวแทนของสมรังสี ซึ่งเป็นคู่ปรับตลอดกาลของฮุนเซนเนี่ย เริ่มเคลื่อนไหวใต้ดินแล้ว
ปลุกระดมคนในพนมเปญ
ใช่ค่ะ แล้วก็ในหัวเมืองรอบๆ เพื่อเตรียมชุมนุมใหญ่ขับไล่ตระกูลฮุน มีการพูดถึงยุทธวิธีที่เรียกว่าเนปาลโมเดล หรือศรีลังกาโมเดลด้วย
เนปาลโมเดลศรีลังกาโมเดล หมายถึงการปลุกมวลชนให้ออกมาล้อมทำเนียบรัฐบาลเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในสองประเทศนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ คือการใช้พลังของมวลชนที่กำลังโกรธแค้นและสิ้นหวัง เป็นหัวหอก ซึ่งสำหรับระบอบฮุนเซนแล้ว นี่คือฝันร้ายที่สุดเลย
ในมุมของคนเก๋าเกมอย่างฮุนเซน เขาจะปล่อยให้ตัวเองถูกต้นจนมุมแบบนี้หรอครับ เขาน่าจะมีกลยุทธ์พลิกเกมแน่
นี่คือจุดที่น่ากังวลและอันตรายที่สุดค่ะ เพราะคนอย่างฮุนเซนไม่เคยปล่อยให้ตัวเองจนมุม เขาต้องเดินเกมรุกเพื่อเปลี่ยนกระดาน
ๆ เปลี่ยนกระดาน หมายความว่ายังไงครับ
วิธีที่ดีที่สุดในการรอดจากวิกฤตภายในก็คือการสร้างวิกฤตภายนอกขึ้นมาแทนค่ะ เป้าหมายของฮุนเซนตอนนี้คือการเปลี่ยนอารมณ์ของคนทั้งชาติ
เปลี่ยนจากความรู้สึกพ่ายแพ้โกรธรัฐบาล
ใช่ค่ะ เปลี่ยนจากอารมณ์นั้นให้กลายเป็นอารมณ์ชาตินิยม ความรู้สึกโกรธแค้นศัตรูจากนอกประเทศ และความรู้สึกว่าเราต้องร่วมใจกันสู้กับศัตรูร่วม
และศัตรูร่วมที่ว่าในบริบทนี้ก็คือประเทศไทย
ถูกต้องค่ะ แล้ววิธีที่จะสร้างอารมณ์ร่วมแบบนั้นได้เร็วที่สุด ก็คือการทำให้เกิดการสู้รบขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
โห ยอมจุดไฟสงครามขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาในประเทศตัวเอง
มันแทบจะเป็นทางเลือกเดียวที่ทรงพลังที่สุดที่เหลืออยู่ของเขาตอนนี้แล้วค่ะ การปะทะด้วยอาวุธรุนแรงอีกสักครั้งจะเปลี่ยนหน้าข่าวได้ทั้งหมดทันที
ซึ่งมันก็สอดคล้องกับคำสั่งที่เขาเคยประกาศไว้ว่าให้เตรียมทำสงครามระยะยาวกับไทย
ใช่เลยค่ะ เขาสั่งให้กองทัพภูมิภาคที่ สี่ กับที่ ห้า เตรียมพร้อมรบภายในหนึ่งเดือน
แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ มีความเคลื่อนไหวทางทหารจริง ๆ เพื่อสนับสนุนทฤษฎีนี้บ้างไหม
มีการเคลื่อนไหวที่ชัดเจนมากค่ะ จากข้อมูลล่าสุดมีการเสริมกำลังทหารระลอกใหม่เข้าไปในจังหวัดพระวิหารอย่างหนาแน่นเลย
โดยเฉพาะจุดยุทธศาสตร์สำคัญ
ค่ะ โดยเฉพาะที่ช่องบก ช่องอานามา และที่น่าจับตาสุดๆ คือเนิน เจ็ดสี่ห้า มีรายงานว่ามีการสร้างถนนเส้นใหม่เพื่อให้ลำเลียงกำลังพลกับอาวุธหนักขึ้นไปได้สะดวกขึ้นด้วย
เนี่ยไม่ใช่แค่การเสริมกำลังปกติแล้ว แต่คือการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับการรบเลย
เป็นการเสริมกำลังตลอดทั้งแนวในเขตจังหวัดพระวิหารเลยค่ะ ตั้งแต่ตรงข้ามผามออีแดง ปราสาทโดนตวนยาวไปถึงห้วยตามาเลีย แล้วที่น่าสนใจคือ แหล่งข่าวบอกว่ากำลังพลที่มาเสริมรอบนี้ส่วนใหญ่มาจากจังหวัดกำปงสปือ
ซึ่งเป็นฐานกำลังสำคัญของฮุนเซน
ใช่ค่ะ เป็นหน่วยที่จงรักภักดีต่อตระกูลฮุนมากเป็นพิเศษ
การเลือกใช้หน่วยจากฐานที่มั่นตัวเองโดยตรงนี่ มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ
มันบอกว่านี่คือปฏิบัติการที่เขาต้องการความไว้ใจสูงสุด และอาจจะสะท้อนว่าเขาไม่ไว้วางใจหน่วยทหารในพื้นที่อื่นมากนัก
ซึ่งมันก็ไปตรงกับข้อมูลอีกชุดหนึ่ง
ใช่ค่ะ ที่ว่าในทางกลับกันพื้นที่ชายแดนที่ติดกับสุรินทร์อย่างปราสาทตะควาย หรือตาเหมือนทมที่อยู่ในความรับผิดชอบของทหารจากเสียมราชเนี่ย กลับยังไม่มีการเสริมกำลังเข้ามาเลย
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
คาดกันว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องการเกณฑ์ทหารในพื้นที่เสียมราชค่ะ ซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยว พ่อแม่อาจจะไม่ค่อยอยากให้ลูกหลานไปเสี่ยงชีวิตในสงคราม
ทำให้ระดมผลได้ไม่ตามเป้า
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ เราเลยเห็นภาพการเสริมกำลังหนาแน่นเฉพาะในเขตพระวิหาร โดยใช้กำลังหลักจากฐานอำนาจของฮุนเซนโดยตรง
ฟังภาพรวมทั้งหมดแล้ว เหมือนจิ๊กซอว์มันกำลังต่อกันเป็นภาพของการเตรียมสร้างสถานการณ์บางอย่างขึ้นมาเลยนะครับ
ถ้าให้สรุปก็คือสถานการณ์ในกัมพูชากำลังเปราะบางอย่างยิ่งค่ะ ความไม่พอใจในประเทศกำลังคุกรุ่นเหมือนไฟใต้ดิน
ขณะเดียวกันรัฐบาลก็กำลังแพ้สงครามข่าวสาร เพราะเสียงของความจริงจากครอบครัวผู้สูญเสียเริ่มดังขึ้นจนปิดไม่มิด
และปัจจัยที่น่ากังวลที่สุดคือ มีความเป็นไปได้สูงมากที่รัฐบาลฮุนเซนอาจจะเลือกใช้ไพ่ใบสุดท้าย
คือการจุดชนวนความขัดแย้งทางทหารขึ้นอีกครั้ง
เพื่อเปลี่ยนทิศทางลมทางการเมืองและรักษาอำนาจของตัวเองไว้ค่ะ
แล้วมีประเด็นไหนที่ต้องจับตาเป็นพิเศษในช่วงต่อจากนี้ไหมครับ
คิดว่าเราต้องจับตาสถานการณ์ช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก นี้อย่างใกล้ชิดเลยค่ะ โดยเฉพาะปฏิกิริยาของสังคมที่มีต่อเรื่องคนหาย
อืม
เพราะตราบใดที่ยังมีครอบครัวตามหาลูกหลานไม่เจอ เสียงกระซิบมันจะค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆ จากระดับครอบครัวขยายไปสู่หมู่บ้าน แล้วเมื่อไหร่ที่เสียงนั้นดังพอ สันติภาพที่สร้างจากการปิดปากอาจจะพังทลายลงเร็วกว่าที่คิด
เป็นการวิเคราะห์ที่ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนขึ้นมากครับ และมันก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้คิดกันต่อ ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารเดินทางเร็วกว่ากระสุนปืน การพยายามควบคุมความจริงด้วยอำนาจรัฐ จะสามารถเอาชนะความรู้สึกสูญเสียที่อยู่ในใจของครอบครัวได้จริงหรือ และสุดท้ายแล้ว ไม่ว่าเกมการเมืองนี้จะจบลงอย่างไร ใครคือผู้ที่ต้องจ่ายราคาที่แท้จริงกับมัน วันนี้ต้องขอบคุณสำหรับการวิเคราะห์ที่เจาะลึกมากๆนะครับ
ยินดีค่ะ
และขอบคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับการติดตาม อย่าลืมกดติดตามช่องสรุปข่าวการเมืองวันนี้ เอาไว้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ